วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเป็นหน่วยวันลอยกระทงค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงวันลอยกระทงค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรำเพลงวันลอยกระทงพร้อมครูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะสำหรับเพลงที่ครูนำมาฝากนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปมาฝากคุณครูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูอีกเช่นเคยค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง